ก่อนดูคลิป อย่าลืมให้กำลังใจเอวาด้วยการกด subscribe เฮ้ กด subscribe เฮ้ กด subscribe เฮ้ ถูกแล้ว และกดติดตามเอวาได้ในทุกช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ I love you big much เราจะมาดูกันค่ะว่าเราจะได้นอนบ้านใคร
โอ้
ไม่อันนี้คือแค่หนูคนเดียวนะที่ไปเลือกดูสุ่มว่าจะได้นอนบ้าน
อ้าว
พี่ก็ไปด้วย
เออนี่อะไรก็เป็นคือช่องหนู
แป๊บนึง
งง
มีใครบ้างมีใครบ้าง
โอเคตอนนี้นะคะมีพี่นายพี่ชาพี่บอยพี่เอ็ม
โชว์ทีละคนโชว์ทีละคน
อ๋อ
มีนาย
มีทุกคนในทีมใช่ไหม
อ่า
มีเพีย
อ่า
ว
เพียว
มีบอล
บอล
เออ
มีเอ
มีเอ็
เอ็ม
ม
มีชา
มีชาและมี
มีพี่
มีบอยมีพี่บอย
บอย
ทำไมไม่มีเน็ต
เออ
เขาก็เคยเคย
เคยไปแล้
อ๋อใช่เคย
บุก
วอ
แล้วใช่ค่ะ
บ้านมาแล้ว
๋อเคยไปนอนบ้านเน็ตแล้ว
แต่บอกเลยหลายคนน่าจะยังไม่เห็นอาจจะมีคนเห็นบ้านหลายคนจะยังไม่เห็นบ้านหลายคนหลายคนจะเห็นบ้านพี่เพียวบ้านพี่ชาบ้านบอลบ้านพี่เอ็ม
เออ
ไปบ้านคนอื่นอย่าอย่ามาบ้านเพียว
เพราะอะไรคะขอเหตุผลให้เราไม่เพียวไม่ได้
ไปบ้านเพียวเหนื่อย
เหนื่อยอะไรอ่ะ
ทำไมครับ
พารื้อหลังคาแน่แหละ
ทำไมอ่ะบ้านเพียวมันจะพังอยู่แล้วมัน
จะพังอยู่แล้ว
ครั้งล่าสุดเห็นบ้านเพียวคือเพียวเป็นดีเจและเพียวกระโดดบ้านเป็นโยก
พารื้อ
โอเคเรามาดูกันโอเคอยากให้เดาก่อนใครอยากให้หนูไปบ้านบ้างยกมือขึ้น
จะไปเลย บ้าน
คอนเทนต์บังคับ
คือเห็นบ้านเอวาแบบสิบสี่ชั้นแล้วบ้านเราแบบเอออย่าไปเลย
เออ
มันต่างกันเยอะ
เออบ้านทุกคนก็น่ารักเหมือนกันเขา
เออ
เดี๋ยวเราไปบุกบุกบ้าน
บอกว่าเขาบอกว่าบ้านไม่ได้สำคัญว่าเล็กหรือใหญ่แต่อยู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความรัก
จริง
บ้านคือบุคคลไม่ใช่สถานที่
มันเล็กหรือใหญ่มันอยู่ที่การใช้
มาดูกันอ่ะ
อ่ะ
บ้านพี่บอยบ้านนายเพราะเขาไม่อยู่ตอนนี้ไปบุกบ้านแบบ
สบาย
เออสบ
สบาย
สบาย
าย
แต่บ้านบอยใหญ่มาก
แล้วจะบอกเลยว่าไปได้ทุกบ้านเพราะพี่เนรู้จักบ้านทุกคน
เออ
และมีกุญแจเข้าบ้านทุกคนด้วยรู้ password ทุกคน
มั่วไม่มี
จะมีได้ไง
โอเคโยนเลยนะหนึ่งสองสาม
โอ้โหโอ้โห
ไม่ทำไมหนูทิ้งแบบนี้ล่ะไม่หนูไม่โยนขึ้นขออีกทีได้ไหม
มันเป็นพรม
ไม่ได้
ขออีกทีได้ไหม
ลิควิด
ดวง
พรมลิควิด
ผมเลยเว้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้คือโยนใช่ไหม
เออ
บ้านโยนลูกเต๋าไม่ใช่ตุ่มลง
มันก็โยนหรือทุ่ม
เอาอย่างนี้ถามความรู้สึกขอทำอีกอีกรอบหนึ่งไหม
ขออีกที
ไม่ได้นี่
ให้ใช้เวลา
ดาวมันบอกไปแล้ว
เดี๋ยวดวงมันเปลี่ยน
เออ
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้เห็นนะว่าลูกเต๋ามันขยับจริงๆหนึ่งสองสาม
เออ
โอ้โห
อยากถามความรู้สึกวันนี้ที่ต้องไปบุกบ้านแล้วนอนนั่นจะรู้สึกยังไงบ้างคะความดีใจเต็มแปดสิบ
รู้สึกกังวลรู้สึกกังวล
รู้สึกกังวล รู้สึกกังวลว่าไม่รู้ว่าเขาจะไปเจออะไร เขาจะไปเลือตรงไหน
ได้ยินว่าครับมีห้องลับ
มี
ห้องลับคือห้องอะไรอะ
เขาเป็นช่างบางทีจะมีแส้
ช่างอะไร
โซแซ่
อ๋อ
มีมีที่กุญแจ
กุญแจมือ
มืออะไรอย่างเงี้ยไปล็อกบ้าน
ป้องกันบ้านถ้า
อ๋อ
ถ้าใครเข้ามาโจร
โจรเข้ามา
อ่า
เข้าก็จะได้ตีเลย
อ่า จะได้มันรู้ดีวะ
นี่ เอากุญแจล็อกตัวเองแล้วโยนแส้ให้โจรตียันสิตียันสิ ตียันสิตียันสิ
อ่า
ป้าบอ
ไม่ แต่ว่าอยากเห็นห้องลับพี่ชาพี่ชามีห้องลับ
พร้อม
ไม่มี
ก็นี่แหละเราจะบุกบ้านแล้ว
จริงอ่ะ
เอ้า
แหละ
พร้อมแล้วไปค่ะทุกคน
ใช่
และแล้วเราก็มาถึงคฤหาสน์ของท่านหลังกลางหลงเกรง
อ่ะ ลายกลาง
รายการ
อ่า
มันไม่ก็รายการ
เขินเลย
จะบอกเลยนะทุกคน
ทำไม
บ้านพี่ชาบสวยกว่าที่หนูคิดมากอ่ะ
คิดว่าพี่อยู่กระท่อมเหรอ
ไม่ใช่
อ่า อยู่กลางทุ่งนา
ขนาดเหมือนบ้านขนาดเหมือนโอเคแบบ
เกณฑ์มือ
อ่า
ขนาดใหญ่มากนะแบบดูดีเหมือนบ้านพี่เนทเลยอ่ะดู
เออ
เออ
ดีนะ
เออก็ต้อง
บ้านพี่ชาบสวยมากเหมือนอะไรนะ
เหมือนอะไร
เหมือนแฟนผมอ่ะ จะเอานี่ก่อนหนู
อ่า
ค่ะ
แม่แม่สอนว่าไปบ้านใครเมื่อไหร่ต้องเอาอะไรไปด้วย
ต้องมีของขวัญให้ต้องมีของขวัญไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเรามี
เออ เอามาเลย
มีอะไร
ของขวัญให้พี่ชาบในการไปเยี่ยมบ้าน
ชุดเครื่องนอนโอ้โห
นี่
รายการอื่นให้อะไรรู้ไหมรายการอื่นให้แอร์บางคนให้รถบางคนให้ของใช้จักรยาน
เออให้จักรยาน
รายการนี้ให้ความรัก
มอเตอร์ไซค์ดีๆ รายการนี้ให้ความรักและทิชชู่ค่ะเอาไปเลยใช้ได้ครึ่งหนึ่งชั่วโมง
เออ หนูรู้ได้ไงพี่เพิ่งมาล้างตูด
แล้วเวลาที่ล้างตูดก็อย่าลืมกินไม้สแน็คด้วยครับ
เออ ดีนะ เกี่ยวอะไรวะล้างตูดที่มันเนี่ย
ล้างตูดเสร็จแล้วก็เอาไม้สแน็คมากิน
ก็คือระหว่างที่เอออยู่ให้กินไปนั้นไปด้วย
เออเอาเอาระวัง
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ อนี่เลย
โอเคก็บอกก่อนนะคะว่าบ้านพี่ชาร์ปอย่างที่เห็นเนี่ยก็อันนี้เป็นบ้านพี่ชาร์ปจริงๆแล้วข้างในไม่ใช่ถูกป่ะนี่คือจบแล้วตรงนี้คือบ้านพอมีนี่ไงบ้านก็ถูกเข้าไปนั่งได้มีแอร์มีหลังคามีอาหาร
ใช่ ใช่ นี่ พี่นอนในรถพี่นอนในรถ
และอันนี้บ้านใคร
อันนั้นนายเจ้านายอยู่อะไรอ่ะบ้าบออยู่เอง
เอาเชื่อนะเนี่ยเมื่อกี้
เฮ้ยชาร์ปความเป็นจริงชื่อเขาไม่ใช่ชาร์ปนะครับดู
ครับ
ทำไม
มอเตอร์ไซค์ส่วนตัวของชาร์ปนะ
ตังเงิน
ทำไม
เห็นไหมอันนี้คือของชาร์ปดูเขาสักชื่อเลย
ใช่
ตังเงินคือใครอะ
ตังเงิน
ตังเงินทุย ถังเงิน
อ๋อเป็นชื่อของรถ
อ๋อมีเงินข้างในเหรอ
ใช่มีเงินอยู่ข้างในประมาณสามล้านบาทอะไร
ว้า
เอาดิเอา
ไม่ไม่ก็คือเหมือนแบบถังเงินถังทองเอามาแบบเอ
อ๋อ
อ
ว้าอันนี้ไม่พิเศษนะอันนี้ไม่ใช่เวสป้าทั่วไปอันนี้คือฉลองสิบปีด้วยมีเลขด้วย
เอ้ยทำไมคุณรู้อ่ะ
เออรู้ได้ไงอะ
แกงอะครับ
เอออันนี้ limited edition ไงที่
ไม่มันมีป้ายบอก
ขายไหมอันนี้เดี๋ยวโปรโมทให้ถ้าขาย
ไม่ขาย
ไม่ขาย ดีนะถามถึงแค่คันนี้
เอออีกคันหนึ่งอยู่ไหน
เพราะว่า
อีกคันนึงอยู่
อีกคันหนึ่งอยู่ไหน
อีกคันนึงอยู่เขมร
อยู่คำ อยู่เขมร
อ้าวทำไมมันอยู่เขมรครับ
เล่าให้ฟัง
โดนโดนโจรกรรมมา
เราจะ
โจรกรรมค่ะ
โจโดนขโมยไป
โอ้เจ็บใจ
ใครรู้วิธีนะคะก็สามารถติดต่อมาเพื่อช่วย
เฮ้ย
ก็คือ
พี่ชาร์ปใน Social Watch ได้นะคะใน
ตำรวจตำรวจให้
ชาบ
Instagram
ตำรวจก็ช่วย
ชาบรถของชาบโดนขโมย
อ่า
แล้วก็เอาไปขายต่อที่เขมร
แล้วก็เลยซื้อ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ถ้าจะ
ถุงเงินมา
ถ้าจะซื้อที่เขมรมันซื้อแพงกว่าสองเท่าแล้วก็วันจะกลับมาก็เท่ากับว่าเขาใช้เงินสามเท่าเพื่อเอาคืนมาก็เลย
อ่า ฉะนั้นสปอนเซอร์เจ้าใหม่ที่เป็นมอไซค์เขาได้แล้ว
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าบ้านดีกว่าเย็น
ลูกแมว
เขาบอกกรุณาถอดรองเท้าเราควรเคารพไหมหรือว่าไม่
ๆใช่
ใช่ควรควร
ควร
ควรสิ แสนสุข
อุ้ยทำไม
เฮ้ยบ้านดีจัด
อุ้ย
อ่า
อุ้ย
ย้ายไม่ออก
บ้านสวยมากแล้วขอโทษนะอีกอย่างหนึ่งคือกลิ่นหอมมาบ้านที่นี้เลยกลิ่นเหม็น
เฮ้ย
กลิ่นเหม็นนิดนึงแต่อันเนี้ยหอมจริง
อืม
อันนี้มีความหอมแบบ
เฮ้ย แป๊บนึง
เอาจริงๆนะกลิ่นเหมือนอยู่สปาเลยอะ
ครับ
มีแมวกี่ตัว
ทั้งหมดมีสี่ตัว
หนึ่ง สี่ตัว
ใช
หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าตอนเนี้ย
่ เขาไม่ใช่แมวเขาเป็นลูกของผม
ใครที่สนใจอยากได้แมวอ่ะสามารถติดต่อพี่ชาร์ปได้นะเพราะพี่ชาร์ปอ่ะเหมือนทำฟาร์มแล้วตอนนี้แล้วก็มีหลายคนอย่างยูโรก็ได้แมวจากของพี่ชาร์ปด้วย
ทำฟาร์มแล้ว อืม พี่บอยอย่างเงี้ยเออก็ได้ไป
ใช่พี่บอยด้วยแล้วก็ยูโรแล้วจะบอกเลยว่า
น่ารักไหม
น่ารักอ่ะ
แมวพี่ชาร์ปอะทุกตัวคือน่ารักมากนะคะขนสวยเลือดแท้แน่นอนแล้วก็น้องน่ารักมากแล้วก็นิสัยน่ารักมากเหมือนพ่อแม่
สกอตติช อืมอืม
เหมือนขายของอะแต่ก็จริงกดซื้อนะคะตอนนี้ลงตะกร้านะคะเดี๋ยวเอาไปส่งให้ที่บ้าน
อ่า F F F เลย
ส่งแฟลชนะคะถึงบ้านภายในพรุ่งนี้
นี่
F ครับ
โอ้
F ครับ
so cute อันนี้คือคุณพ่อ
พอ
นี่พ่อพันธุ์จำได้เปล่ามาโค
จำได้
จากตัว
ไม่
หนูเจอมาโคตั้งแต่
เล็กๆนี่มาโคที่ที่เอาไปคลิปแรกของเอวาไง
เอวาเจอมาโคตอนที่เขาตัวเล็กเท่านี้แล้วยังกินอาหารไม่ต้องแบบกินนมอยู่เลยยังกินไม่ได้แบบนี้นะอันนี้เกือบเป็นเหมือนบ้านเอวาแล้วก็มีของที่เอวาให้เยอะมากนี่นะคะ
อ่า ใช่เพิ่งมา
ของแมว
อันนี้ของเอวา
เอวาให้อันนี้
อันนี้อันนี้ของเน็ต
อันนี้ของเอวา อันนี้ของพี่
อันนี้ของเน็ต
เอวาให้อันนี้เน็ตให้อันนี้
เนท คือน้องได้สปอนเซอร์ตั้งแต่อันนี้เอวาก็ให้เหมือนกัน มีของเอวาและพี่เนทเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะ เออเยอะเยอะเออเยอะว่ะทำไม
อันนี้เอวาก็ให้เหมือนกัน
ตู้เย็น
อันนี้ด้วยแล้วก็อันนี้
ให้ตอนไหน
แล้วก็อันนี้ด้วยแล้วก็เก้าอี้นี้ ขออธิบายหน่อยค่ะว่าทำไมถึงแต่งบ้านสไตล์แบบนี้เหมือนสไตล์มินิมอลนะเหมือนความ
ชอบ
ใช่ใช่ชอบความ
ญี่ปุ่นเหมือนกันนะแล้วก็ modern ด้วย
ความเรียบร้อยความเป็นไม้ความเป็นแบบขาวๆสีขาวๆกับลายไม้แค่นั้น
เอ้ยแต่เอาจริงๆนะอยู่บ้านพี่ชาร์ป อยู่บ้านพี่ชาร์ปน่าจะสบายนะกลิ่นหอมแล้วก็แบบบรรยากาศดีอ่ะแล้วก็มีสัตว์แล้วต่อให้มีแมวเยอะแต่ดูดิไม่มีขนที่พื้นคือบ้านดูสะอาดมากอยากรู้ว่ามีคนทำความสะอาดให้หรือเปล่าหรือพี่ชาร์ปทำความสะอาดเอง
ใช่ แล้วก็ มีครับจ้าง
อ๋อรับจ้างด้วยจ้างทำความสะอา
นี่ดีจ้ะ
<laughs> จ้างรายเดือน
ด โอ้ยดีอ่ะ
ดี
มีรองเท้าที่เน็ตให้ด้วยนะน่ะนั่นนั่นน่ะ
ไหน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 
กล่องกล่องกล่องของนู่นเลย
นี่เหรอ อุ้ยอันนี้รองเท้าที่ mymatenate ให้ Social Watch นะคะ
เออแล้วใส่หรือยังผมว่ายังไม่ได้ใส่
ยังไม่ได้ใส่เลย
นี่ให้ไปแล้ว
อุ้ยสวยมาก
ให้ไปแล้วนะยังมีป้าย
Skechers ด้วย
เอ้ย
ใช่
เอ้ยอาจจะใส่ไปนิดนึง
เราใส่ถ่ายคลิปไง
ใส่ถ่ายคลิปแค่นั้นแหละโอ
แค่นั้นแล้วไม่ได้ใส่อีกเลย
อุ้ยสวยอ่ะ
้ย
อีกอันหนึ่งหนูอยากดู
อะไรรู้ว่า
เขาบอกว่าเมื่อแขกมาบ้านต้องการอะไรน้ำขนมมาดูกันหนึ่งห้องห้า
ไม่มีอะไร
อุ้ยทำไมกินแต่ของมีประโยชน์อ่ะอุ้ยแต่เดี๋ยวนะชอบจกข้าวเหนียวนะเนี่ย
ข้าวสวย
มีข้าวเหนียวเยอะอ๋อข้าวสวยอุ้ยทุกคนของพี่ชาร์ปดูมีประโยชน์มากนะ
ดูธรรมดามีแต่มีแต่น้ำเปล่าไม่ค่อยมีน้ำอัดลมอะไรเท่าไหร่ใช่
ใช่ก็มีน้ำจิ้ม มีน้ำ น้ำอัดลมมีขวดเดียวเองแล้วก็มีอันนี้นะคะอาหารพี่ชาร์ปชอบกินเวลา
ไม่ใช่นะอาหารแมว
อาหารโอ้ยทุกคนเอาจริงๆนะคอมเมนต์มาหน่อยว่าทึ่งไหมว่าบ้านพี่ชาร์ปสวยขนาดนี้เพราะหนูว่าหลายคนน่าจะคิดว่าไม่เป็นระเบียบและสวยขนาดนี้นะ
แล้วก็มีอันนี้ อันอัน อันอันนี้อันนี้เป็นนี่สำหรับนี่เลยเวลาเราร้อนเราก็
อ๋อ โอ้สงสัยว่าต้องการอันนี้แบบถาวรเลยนะเพราะผมเป็นผมเป็นคนที่ฮอตมาก
เจลเย็น
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ใช่ไหม
โอ้โห ไม่ ครับบอกว่าจะมาดูบ้านหรือว่าจะมาทำลายบ้าน
พี่ชาร์ปอยากรู้ว่า <laughs> มีอะไรที่อยากแนะนำเราแบบอย่างเช่นพาไปเดินดูข้างบนเห็นว่ามันมีบันไดอยู่นี่หรือแบบมันเป็นทางตัน
ได้แต่แต่มันแต่มันรกนิดนึงนะแต่มันรกนิดนึงนะข้างบน
อุ้ยตื่นเต้นอะไปไปอุ้ยตื่นเต้นจังเลยทุกคนเราจะได้ไปดูห้องนอนขององค์ชาร์ป
อ่า อันนี้อันอันนี้ภูมิใจนำเสนออันนี้เอวาว่ามันคืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร
รู้ไหม
กันแมวเหยียบเหรอ
ใช่เพราะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเขาชอบมาเดินเล่นกันตรงนี้มานอนตรงนี้กัน
อ๋อแล้วกลัวตก
แล้วมีหลายครั้งที่เขาจะแบบห้อยเลยไอตัวเล็กอะห้อย
ฮะห้อยเลย
ห้อยแบบเกาะแขนเกาะอยู่ตรงเนี้ยจนผมต้องจนพี่ต้องไปซื้ออันนี้มา
เพราะ
ทำไม
กันเขา
อะไรอ่ะ
ครับ
เขาจะตกไปตรงนู้นไง
อ๋อเดี๋ยวเขาจะ
ทำไมครับ
เวลาแมวเดินมันจะได้เจ็บเท้า
ทำไมครับ
กวนตีนเข้ามาแม่ง
แล้วอยากรู้บ้านใหญ่ค่ะเนี่ยพี่ชาคิดไหมเหมือนสมมติในวัยที่พี่ชาก็เลขขึ้นเลขสี่แล้วข้างหน้าตัวเลขนะคะก็เลยอยากรู้ว่า
ว่า ครับ
<laughs> พี่ชาคิดไหมว่าเอ้ยวันหนึ่งแบบถ้าไม่มีแฟนไม่มีภรรยาก็แบบอยากไปรับเลี้ยงเด็กไหมหรือว่าไม่อยากมีลูกในชีวิตนี้
ยังไม่คิดเลย
ไม่คิดเลยมีแมวก็คือ happy แล้ว
ใช่
เหมือนเน็ตเลยมีแมวก็ happy แล้ว
เอออ้าวแล้วมีเอวาล่ะ
ใช่ เออ ตอนนี้เขารักแมวมากกว่าหนูแล้ว
มีเอวา
อ่า
ยิ่ง happy ครับแต่ก็เพิ่มความเครียดมาด้วยเพราะต้องต้องดูแลน้อง
นี่ต้องคอมเมนต์ผู้หญิงทุกคนที่ดูอยู่ต้องคอมเมนต์ full package ผู้หญิงทุกคนก็ต้องมีอารมณ์ดีบ้างอารมณ์ไม่ดีบ้างมีวันที่ดีมีวันที่ไม่ดีทุกคนเป็น full package ต้องรับให้ได้ทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
อ่ะ
ถูก
ดีพี่ขอสองนาที
อุ้ยตื่นเต้นโอเค
เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูอ่
เอ้ย
เอาเขาไปจัดกัน
า
ขอสอง
จัดห้อง
อุ้ย
นาที
เชือดก่อน
บ้าน จัดมาก
โอเคพร้อมแล้ว
อุ้ยพี่ชาตั้งใจจัดมากนะให้เอวาพี่เนยและแฟนคลับทุกคนเห็น
มา
มา
มาพร้อมแล้วเปิดเข้าไปเล
หนึ่งสอง
ย
ว้าว
อันนี้ก็ห้องทำงาน อันนี้คือห้องทำงาน
ว้าว อุ้ยทำไมทำไมห้องพี่ชาสวยมากเลยมีห้อง
เอาไว้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไงก็อยู่ในนี้หมดเลยก็เป็นห้องทำงาน
เท่
อืม
ผมเองยังไม่มีห้องทำงานที่
ใช่ใช่
ส่วนตัว
บ้านเลย
ใช่พี่เทปไม่มี
ใช่ไหม ไม่มีห้องส่วนตัวใช่ไหม
เพราะว่าเอวาเอาไปยึดสำหรับลิงของเขา
ไม่มี ใช่
ลิงก็อยู่แมวก็อยู่ ผมไม่มีที่ทำงานที่บ้านตัวเองเลย
ใช่พี่เนไม่มีห้องทำงานจริงๆก็คือเวลานั่งทำงานพี่เนก็จะนั่งทำบนโต๊ะ
รอเหรอ อ่า อ่า
แล้วก็ไม่มีห้องไม่มีคอมนะอุ้ยแป๊บนึงคอมพี่ชาบดูเจ๋งอะแบบมันดูแบบเหมือนคนแบบไฮโซอะเข้าใจป่ะคนที่เป็นคนที่เป็นแบบ
อ่า ไฮโซ
businessman ที่แบบอุ้ยดูแบบฉันมี
อ่า ทำงานอ่า
gadget ครบนะแบบอันนี้เห็นไฟข้างในได
เฮ้ยอันนี้อะไรครับอันนี้คือเพื่อไลฟ์
้
อันไหนครับ
สดเหรอ
เฮ้ยเจ๋งมาก
ใช่ครับอันนั้นคือพวกมิกเซอร์ครับเวลาเรา
อ๋อที่ทำเพลงใช่ไหมคะ
ใช่เราไลฟ์สดเราสามารถกด sound effect หรือว่าอะไรพวกนี้
ดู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 
ใช่ถูกต้องมีไม้เนี่ยถ่ายคลิปอะไรตรงนี้แหละจะถ่าย social watch ก็มีตรงนี้
หนู เห็นอะไรที่พี่เห็นไหม
เห็นอะไร
กีตาร์เราจะฟังพี่ชาบร้องเพลง
เห็นอะไร
นี่อะไรกีตาร์ขอเพลงสักเพลงหนึ่งได้ไหม้
โอ ย
เพลงตำนานของเช้า
เพลงแต่พี่ชารวยเต็ม TikTok เลยเพลงนั้นทำให้แฟนคลับมีความสุขหน่อยอะ
ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่า
โอ้
เย้
อยากฟังต่ออ่ะ
อันนี้สายกีตาร์ก็ไม่ได้ตั้ง warm ก็ไม่ได้ warm คอร์ดก็กดมั่ว
อยากฟังต่อพี่ชาร์ปไม่งั้นถ้าไม่ให้ฟังต่อเอาอันนี้กลับบ้านด้วยอันนี้น่ารัก
อืม
มาขโมยเลยเลย
เออเท
อุ้ย่น่ารักมากแล้วพี่ชาร์ปมีของอ๋ออันนี้เป็นป๊อปคอร์น
ถังป๊อปคอร์นหมดเลยครับที่พี่เก็บ
ฮะ
มันคือถังป๊อปคอร์นทุกอันเนี่ย
อันนี้คือของสะสมพี่ชาร์ปใช่ไหมคะ
ใช่
ว้า
อุ้ยเพิ่งรู้ว่าพี่ชาร์ปมีสะสมถังป๊อปคอร์นอะ
อันนี้เป็นถังป๊อปคอร์นหมดเลยรู้ไหมนี่คืออะไรอ่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูอ่าทำไมต้องว่าอันนี้คือลกแมว
ลบ
ลก
อ๋อ
มันคืออะไร
เหมือนที่พี่สมโชคมีเอาไว้นำโชค
ลบคือ
อ๋
เหมือนตีนกระต่าย
แล้วมันนำโชค
อ
เหมือนเลย
ยังไงคะพี่ชาร์ปอยากรู้
โชคดีครับโชคลาภแคล้วคลาดทุกอย่างอันนี้นี่คือลกแมว
หรอ แล้ว ลบคือไอ้นี่มันเรียก placenta
อ่ามันคือ
โอ้จริงเหรอ
ใช่
ใช่
โอ้โหดจัด
placenta ของแมวแล้วมันนำโชคยังไงคะพี่ชาร์ปอันนี้อยากรู้เป็นความรู้
ใช่ ก็ก็นำโชคดีอย่างเงี้ยครับนำโชคดีอ่าแบบโชคลาภ
แต่ลกหมาลกอะไรแบบนี้ไม่ต้องเป็นแมวเท่านั้น
ใช่ต้องเป็นแมวเท่านั้นเพราะว่าปกติแมวเวลาคลอดลูกเขาจะกินรกไปเลย
เฮ้ยอันนี้เพิ่งรู้
เขาเขาเป็นทาสแมว
อ๋อจริงเหรอ
ใช่เราก็มาแปะทองมาอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อแล้วพี่ชาร์ปได้ของมิเกลเหรอมิเกล
ใช่อันนี้มิเกลให้มา
อ๋อมิเกลให้
อืม
เราจะได้มาดูแล้วนะคะห้องต่อไปคือห้องนอน
โอ้ไม่มีใครเคยได้เห็นมาก่อน
จริงเหรอ
ใช่ห้องนอนชายโสด
เอ้ย
เออ
อ่ะ
อุ้ย ว้าวว้าว it's big มันใหญ่ด้วย
ว้า
What
ใหญ่มาก
เฮ้ยอันนี้ชอบจริง
อืม
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ
อืม
มีมุมดูทีวีแบบมีโอ้น่ารักมาก
เอา ใช่
มีมุมแบบ couch เล็กๆเอาไว้นอนดู
ใช่เอาไว้นี่เล่นเกม พี เอส ห้าดูหนัง
เฮ้ยทำไม ทำไมดีขนาดนี้เอาจริงๆนะแมวพี่ชาร์ปก็มีบุญเหมือนกันนะดูดิอยู่ข้างใต้นี้หมดเลยเฮ้ยอัน
ฟังเพลง นี่ไงนี่ไง ใช่
เอ้า
นี้น่ารักอ่ะอันนี้มุมน่ารักมากอ่ะทุกคนดูมัน feel ดีนะแต่เห็นไหมพี่ชาร์ปอยู่คนเดียวไงก็เลยไม่ต้องโซฟาใหญ่มากแต่ถ้านั่งสองคนก็น่าจะอึดอัดอยู่นะ
ได้ ใช่
ไม่ดีจัด
แต่เฮ้ย ใช่ปะ
เน็ตทึ่งๆอ่ะดูเน็ตทึ่งจริง
หนูบอกแล้วว่าดีกว่าที่คิดเยอะทุก
อ่ะเดี๋ยวเปิดไฟดูก็ได้
ดู
คนอันนี้ทึ่งจริงๆนะ
ดูฝั่งนี้
สวยมาก
เขาก็มีสะสมของคลับอาร์ต
อุ้ยเป็นหนึ่งเดี๋ยวเตียงนี้หนูให้
ใช่
ใช่เตียงนี้เอวาให้
ใช่แต่เขานอนจริงนะแต่เขานอนบ้างไม่นอนบ้างส่วนใหญ่เขา
โอ้ยแล้วดูดิฟูกขอโทษนะคะขออนุญาตจับอันนี้เรียกว่าฟูกใช่ไหม
ได้ ดูได้ ใช่
ฟูกอย่างดีเลยอะทุกคนดูดิมันนุ่มลื่นมากอะ
อันนี้เป็นผ้าแบบกันขนแมว
อ๋อ
ขนแมวจะไม่ติดมันจะลื่นๆหน่อย
โอ้เตียงนุ่มมากอะแล้วก็ดูมี art toy น่ารัก
ใช่
มีลาบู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 
อืม
มี Bearbrick ด้วยแล้วก็ พี่ชัดมีรูปด้วย
อ๋อ
เออ
รู้
มีรูปพี่เนทด้ว
เออ
ยมีรูปพี่เนท
เออ
เออ
ด้วยโอ้ยมีรูปเดี่ยวอุ้ยแล้วมีรูปนี้ด้วยที่เราถ่ายด้วยกันที่
เชียงใหม
เชียงใหม่สุ
่ ใช่ใช่ใช่
คลิปนี้ตลกมากหนูจำได้คลิปนี้ปั่นมากอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ในคลิปนี้สนุกมากที่หนูเดินเป็นเพนกวินอ่ะที่เราถูกเวสแพง
อันนี้ก็อันนี้ ใช่
โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะนี่นะคะ
อืม
คือบุคคลที่พี่ชาบรักนะ ดีใจอะมีหนูด้วยอ่ะ
ใช่
ดูนี่
อืม
เหมือนที่พี่ชาบพูดตลอดว่าผมจะไปกับคุณจนสุดทาง
ใช่ตอนนี้ก็ใกล้แล้ว ยอก
ใกล้อะไรอะใกล้อะไรอะ
ใกล้กันบ้านเราอยู่ใกล้กันแล้วแค่ห้านาทีใช่
อ๋อ
อ๋อตอนนี้ใกล้กว่าเดิมไปอีกผูกจิตแล้วตอนนี้
ไหมเออ เออ ใช่
แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะต้องดูแล้วว่าห้องที่เราจะต้องนอนคือห้องไหน เราจะให้พี่ชาร์ปเลือกเพราะพี่ชาร์ปคือเจ้าของบ้าน
นอนห้องทำงานไหมล่ะก็จะได้เป็นส่วนตัว
ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้างั้นหนู
ก็นอนกับพื้นไง
หนูนอนข้างบนในกับชามอยู่ข้างล่าง
อ่า
อ้าวแค่นี้เลย
ใช่
ไม่เอาไม่เอาอ่ะเอวาไปนอนห้องทำงานเอวาไปนอนห้องทำงานเรานอนห้องนี้
เออหรือให้หนูนอนห้องทำงานไหมแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เช้าใช่
ผมเป็นคนเลือกว่าเป็นเจ้าของบ้าน
เออ
พี่ชาร์ปเป็นเจ้าของบ้านเราต้องให้พี่ชาร์ปเลือก
นี่เรานอนห้องนี้เดี๋ยวเรานั่งเล่น PlayStation กัน
เออเราเล่น PlayStation ข้ามคืนเลย
ฟินเลยอ่ะทั้งวันทั้งคืน
เออแล้วเอวาก็พื้นมันนอนได้ห้องทำงานอ่ะมันมีพรมมันมีอะไรแค่เอาหมอน
เออ
ใช่
ไปผ้าห่มไป
ได้ได้
ได้
ห้องนี้แอร์เย็นมาก
โอ้แต่บรรยากาศดีจริง
ใช่ห้องนี้แอร์เย็นมากแล้วนี่เก้าอี้นอนตัวนี้อ่ะมันสามารถปรับนอนได้
ฮะ
เราไม่ได้ขายของนะ
แป๊บนึงนะเหมือนบนเครื่องบินเลยอ่ะก็คือแบบนั่ง
ใช่นี่
business อย่างเงี้ยเหรอโอ้โอ้ยอุ้ย
เห็นไหมแล้วนี่ก็นี่ก็ออกมาได้นี่ไงเอวานอนได้เลย
เอ้ ย
นี่
ตูได้หมดหรืออยู่ง่ายมากอ้า
ได้หนูจะชาร์จแบตโทรศัพท์ Wi-Fi อะไรตรงนี้ก็แรงอันนี้ผ้าห่มมาให้
เฮ้ย เฮ้ยสบายจริง
หนูนอนได้เลยแอร์เลือกจุดปิดไฟนอนได้เลยเนี่ย
เออเออบรรยากาศดีด้วย
เห็นไหม นั่นแหละอันที่สำคัญห้องนี้มีผีด้วยไง
โอ้ยพี่ชา หรือเราจะดูความลับพี่ชาร์ปดีว่าพี่ชาร์ปมีอะไรบ้าง ลองเปิดดูไหมลองเปิดดูโอ้ยแล้วดูอันแรกที่แนะนำในช่องพี่ชาร์ปคือช่องเบียร์เมียเนทด้วยน่ารักมากมาดูกัน เขาดูไม่จบอ่ะ เห็นเลยอ่ะดูดิเหมือนดูไปแค่แบบสิบสิบนาทีสิบห้านาทีห้านาทีสามนาทีอุ้ยอันนี้ดูจบแข่งอยู่ในตู้ร้อนใครทนได้นานที่สุดเฮ้ยอันนี้ก็ดูจบเอาชีวิตรอด
ทำไรอ่ะ
ฮะ ไม่หนูดูเฉยๆว่าพี่ชาร์ปอะชอบดู YouTube อะไรบ้างใช่
อ๋อ
เรามาดูกันว่าพี่พี่ชาร์ปดูช่องพี่เนทกี่วินาทีอันนี้โอ้โหดูไกลมากหนึ่งนาที
ไม่พี่ไม่ดูในคอมพี่ดูในทีวี
อ๋อ อ๋อจริงเหรอ
จริงครับเพราะว่ามันจอเล็กคอมไว้ทำงาน
มาดูกันว่าพี่ชาร์ปดูช่องหนูหรือเปล่าเฮ้ยไม่ได้กดติดตาม เฮ้ยไม่ได้กดติดตา
ตามแล้วหนูอย่าไปกดออกดินะ
ม เฮ้ยไม่ได้กดติดตามนี่ขึ้นเลยตัดต่อตัดแค่ตรงนี้พี่ชาร์ปไม่กดติดตามหนู
ไม่ หนูโกหกหนูโกหกเมื่อกี้พี่ติดตามแล้วแต่หนูกดติดตาม
โอเคโอเครอได้ นอนไม่หลับนะคะทุกคน หรือว่าเอวาควรไปหาพี่เนทกับพี่ชาร์ปดีไหมเพราะเขาเล่นเกมอยู่ก็ไปเล่นเกมกับเขาไงแต่พอพอง่วงมากๆจริงๆหรือเหนื่อยมากๆจริงๆนะคะก็ค่อยกลับมานอนห้องนี้ ไปดีกว่า ไปจอยจริงๆมันต้องเป็นคืนที่มีแค่ผู้ชาย night boys night นะคะแต่ว่าเอวาอยากไปจอยด้วย โอ้
วิ่งเร็วกว่าบนด้วย
โอ้ ได้ยินเสียงดังมาก
แล้ว
โอ้ happy กันจังหนุ่มๆ
อ่ะ
เดี๋ยวคุณโดนอีกเดี๋ยวคุณโดนอีกเอออ่ะ
มาดิมาดิ โอ้
ยิงเด็
เฮ้ย
ยิงเอ้ย
อะไรอ่ะ นอนไม่หลับอ่ะอยากมาดูด้วย
เออ
กลัวผี
ไปดูไปดูไปดูคนนู้นไปกวยคนนู้นหน่อยไปกวยคนนู้นหน่อยไปกวยคนนู้นหน่อย
มาหนึ่ง
เดี๋ยวเขาก็ด่าหนูอ่ะ
เออเออมองไม่เห็นมองไม่เห็นโอ้
นี่นะคะเวลาผู้ชายเล่นเกมก็จะประมาณนี้ทุกคนดูดู
เออใช่
โอ้ไม่มีที่ให้หนูนั่งอ๋อ
เออนั่ง
เออ
นั่งด้วย
อ่า ว่าไงเออ
คือเราวางแผนว่าเราจะเล่นเกมนี้จนกว่าจะหลับ
โอ้โหก็คือหลับตรงนี้เลยแล้วพี่ชามก็นั่งหลับตรงนี้
นั่นอีก
ไม่ให้พี่เขานอนบนเตียงได้
เดี๋ยว ถ้าเราก็นอนบนเตียง
เออ
แพ้แน่
มันสนุกยังไงอะ
มันคือฟุตบอล
เอา
มาหนูลองเล่นให้
ไม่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 พี่ก็ยิง
ไม่ ไม่เดียว
หมดเวลา ชนะแล้วจบพอด
เอออะไรพี่ชนะแล้ว
ี ใช่สามศูนย์
ใช่
เฮ้ยคนนี้ชื่อซาร่าซาร่าบรรเทาปวดลดไข้ซาร่าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อืม
ปวดหัวเป็นไข้ซาร่าซาร่า
อ่า
อืม
บรรเทาปวดลดไข้อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาซาร่าบรรเทาปวดลดไข้
เออใช่ใช่
อ่ะพูดต่อไป
คิดจะพักคิดถึงซาร่าคิดจะปวดหัวคิดถึงซาร่า
ลอตโต้มากัดเลยลูก <laughs> พูดไม่หยุด
ก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมต่อนะคะเพราะว่าสรุปคือหนูนอนไม่หลับค่ะหนูก็เลยมาบุกแก๊งหนุ่มๆนะคะมาดูพวกเขาเล่นกันด้วยขอบคุณพี่ชาบด้วยนะคะที่วันนี้ให้พวกเรามาดูบ้านบ้านสวยมากๆถูกใจทุกอย่างเลยทุกคนคิดเห็นยังไงกับบ้านพี่ชาบคอมเมนต์มาบอกนะและอยากให้เราไปนอนบ้านใครต่อก็คอมเมนต์มาบอกนะคะถ้าได้คนนั้นก็จะได้ไปนอนบ้านคนนั้นนะคะ
อืม อืม
I love you big มากเจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดติดตามช่อง Sunflowava mymatenate และ
เออเออเออ
Social One
ยิง
อ้าย
เอ้ย
ไม่เข้าหรอก
ไม่เข้
โอ้
โอ้
า
ยกากคนเล่นเลยวะ
โห
ปิดปากไว้ไม่พูดไม่จาดีกว่าไปนินทาคนอื่นอยู่คนเดียวอย่างสงบดีกว่าคบคนพาลหลวงปู่ขาวอนาลโย